เห็นไหมคะ ตอนนี้จะเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ หมู่บ้านที่ว่าหมู่บ้าน holiday เห็นไหมคะ ท่อนบนที่เคยเล่าให้ฟังจะเป็นทะเลใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะเข้ามาในโซนหมู่บ้านนะคะ นี่คือหมู่บ้าน holiday นะคะ ที่เคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่าบ้านเช่าอะไรนี่นะคะ นี่คือทางเข้านะคะ นี่คือทางเข้านะคะเพื่อนๆค่ะนี่คือร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารนะคะ นี่คือร้านอาหาร แล้วก็เราจะขับรถตรงไปนี่คือโซนหมู่บ้านนะคะ เห็นไหมคะหมู่บ้าน เรียบง่ายนะคะ นี่คือถนนเข้าบ้านนะคะ เห็นไหมวิวสวยมากนะคะ คือแบบเรียบๆนะคะ ตรงนี้คือเป็นที่ holiday โดยเฉพาะนะคะ บ้านทุกหลังนี่คือบ้าน holiday นะคะ คือไม่สามารถจะอยู่ได้เป็นคือเฉพาะ holiday โดยตรงนะคะ เห็นไหมคะช่วงนี้ holiday ใครๆเขาก็กลับมาบ้านกันแล้วค่ะ เห็นไหมคะจะให้ดูนะคะเห็นไหมคะนั่นบ้านเราด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ตอนนี้ลูกค้าของเราก็เต็มมาแล้วนะคะ ตรงนี้จะมีที่เล่นของเด็กด้วยนะคะ เห็นไหมที่ให้เด็กเล่นเห็นไหมคะ เป็นสนามฟุตบอลช่วงเวลาใครๆมาเที่ยวเนี่ยก็จะมีที่ให้เด็กเล่นนะคะ เห็นไหมนี่เข้าหมู่บ้านเราแล้วนะคะ โอเค นี่บ้านเราด้วยนะคะ ตรงเนี้ย เห็นไหมคะ นี่คือบ้านของเราที่ว่าจะให้นะตอนนี้มีคนอยู่เต็มเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ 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 นี่คือบ้านที่เราจะมาตกแต่งบ้านนะคะ โอเค เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะเปิดประตูแล้วนะคะจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คือตัวบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเปิดประตูนะคะ เดี๋ยวให้ดูดอกไม้นะคะ เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ